อดีตนักบวชแห่งเอกิส ผู้กลายมาเป็นนักล่าของ Abyssal Hunter Specter เฮ้โยสวัสดีครับผม Yimwan แล้วก็ที่พูดกันไปเมื่อกี้ก็คือ นิยามที่ผมเรียกตัวของ Specter นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ Specter ประวัติโดยย่อ แล้วก็ข้อมูลภายในเกมของตัวเธอว่าเธอนั้นเป็นตัวละครแบบไหน แล้วก็น่าสนใจเพียงใดเกี่ยวกับทีม Abyssal Hunter ไปรับชมกันเลยครับผม Let's go Specter หรือชื่อจริงของเธอคือ Lorentina สังกัด Rose Island นะครับ แล้วก็ปูมหลังเนี่ยเป็นชาวเอกิสมาก่อน โดยที่ Specter นะครับเคยเป็นนักบวชจากเอกิสที่มีนิสัยเงียบขรึมและอ่อนโยนครับ เป็นลูกสาวของสถาปนิกชื่อดังท่านหนึ่ง เธอเข้าร่วมโครงการลับนะครับที่มีชื่อว่า Abyssal Hunter Project ซึ่งเกี่ยวกับการดัดแปลงร่างกายเพื่อรับมือกับภัยจากท้องทะเลลึก หรือที่เรียกว่า Seaborn นั่นเองครับ โครงการนี้ครับส่งผลให้เธอครับได้รับการผ่าตัดดัดแปลงร่างกาย และสัมผัสกับออริจิเนียมจนเกิดออริพาทีนอย่างรุนแรงครับ ผลข้างเคียงก็คือความบกพร่องทางจิตใจครับ เธอสูญเสียความทรงจำบางส่วนครับ บุคลิกกลายเป็นแบบคนบ้าคลั่งครับบนสนามรบ แล้วก็ยังมีการหัวเราะอย่างจิตๆด้วยครับ และไม่สามารถคุมตัวเองได้ เธอถูกพบในสถานภาพครับกึ่งเสียสติ ได้รับการช่วยเหลือโดยคลาวซิสครับ จากนั้นก็ถูกนำตัวมาอยู่กับทางด้านของโรสไอแลนด์ครับ แม้จะรักษาให้ฟื้นตัวได้บางส่วนครับ แต่ตัวบุคลิกของ Specter ก็ยังคง ดูบ้าคลั่งครับ แล้วก็มีการสลับกับความสงบ ไปด้วยเช่นกันครับ ตัวนี้นะครับต้นแบบของ Specter นะครับ เป็นฉลามหัวบาตรครับ เป็นปลาฉลามชนิดหนึ่งครับที่อยู่ในวงปลาฉลามครีบดำครับ โดยที่ปลาฉลามหัวบาตรนะครับ มีความสามารถในการที่จะปรับตัวครับให้เข้ากับน้ำจืดได้ครับ โดยพบเป็นบางครั้งครับในแม่น้ำใหญ่ที่ห่างจากทะเลนับร้อยกิโลเมตรครับ เช่นแม่น้ำมิสซิสซิปปีครับ แม่น้ำอเมซอนเป็นต้นครับผม Specter ครับเป็นการ์ด5ดาวครับ เป็น สาย Centurion นะครับ หรือที่เราเรียกติดปากกันก็คือการ์ดสายเลื่อยครับ โดยที่talent ของการ์ดสายนี้นะครับ จะมีจุดเด่นตรงที่จะโจมตีตามจำนวนบล็อกครับ ซึ่งยิ่งบล็อกเยอะก็ยิ่งตีได้เยอะครับ แล้วบล็อกสูงสุดของ Specter ก็อยู่ที่ 3 บล็อกนั่นเองครับ จึงทำให้เธอนั้นสามารถที่จะโจมตี unit แล้วก็บล็อก unit ได้สูงสุดถึง 3 ตัวพร้อมกันครับผม skill ที่ 1 ครับ Attack Up Gamma ครับ ใน เลเวล 7 นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเธอครับ 60%และใน Master 3 นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเธอ 100%ครับ เลเวล 7 ครับ จะ ใช้ SP นะครับ 35 หน่วยครับ แล้วก็เมื่อลงสู่สนามนะครับ จะให้ SP เริ่มต้นที่ 10 หน่วยครับ ส่วนใน Master 3 นะครับ จะใช้ SP ทั้งหมดครับ 30 หน่วยครับ แล้วก็จะเริ่มมาด้วย SP 15 หน่วยครับ โดยที่เป็น skill แบบกดใช้ เมื่อกดใช้นะครับ จะทำงานเป็นเวลา 30 วินาทีครับผม Skill ที่ 2 Bone Fracture Bone Fracture นะครับ เมื่อทำงานนะครับในเลเวล 7 นะครับ จะมอบพลังโจมตีให้กับผู้ใช้นะครับ 100%ครับ แล้วก็เมื่อลงสู่สนามครับ จะได้ SP เริ่มต้นที่ 30 หน่วย แล้วก็ SP ที่ต้องใช้ในการกด skill ครับ คือ 43 หน่วย ระยะเวลาของ skill อยู่ที่ 12 วินาทีครับ ส่วนที่ Master 3 นะครับ พลังโจมตีที่ได้นะครับ จะเป็น 160%เมื่อลงสู่สนามครับ จะใช้ SP 30 จะให้ SP 35 หน่วยครับ แล้วก็ SP ที่ใช้นะครับคือ 40 หน่วยครับ ส่วนระยะเวลาของ skill นะครับจะอยู่ที่ 15 วินาที skill นี้ของ Specter นะครับ มีจุดเด่นตรงที่เมื่อกดใช้นะครับ ตัว Specter ครับจะไม่มีทางเลือดลดต่ำกว่า 1 ได้ครับ แต่เมื่อสิ้นสุด skill ครับ Specter นะครับจะถูก stun นะครับเป็นเวลา 10 วินาทีครับผม โมดูลของ Specter นะครับมีเพียงแค่ 1 โมดูลครับ นั่นก็คือโมดูล X ครับ ซึ่งโมดูล X ของ Specter นะครับจะเพิ่มผลให้ก็คือเมื่อบล็อก unit ครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 110%นะครับ แล้วก็เมื่อตัวเธอลงสู่สนามรบนะครับ จะทำให้ทีม Abyssal Hunter ทั้งหมดครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%ครับผมนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวของ Specter นะครับมีความคล้ายคลึงกับทางด้านตัวของสกาดิก่อนหน้านี้ที่ skill นั้นจะเป็นแนว buff ให้กับตัวเอง ซึ่ง Specter นะครับเป็นตัวละคร Gen 1 skill จึงไม่ได้มีความหวือหวาอะไรเป็นพิเศษครับ แต่ก็จะมีตัวของ talent ครับที่เอื้อต่อการช่วยทีม Abyssal Hunter ด้วยกันเช็คเช่นเดียวกันกับตัวสกาดิครับด้วยความที่ Specter ครับเป็นตัว Gen 1 skill ก็อาจจะไม่หวือหวาอะไรมาก ส่วน skill 2 ก็อาจจะเป็นเหมือนไฮไลท์ของตัวเธอเลยก็ว่าได้ อย่างที่เห็นนะครับในคลิปคือ Specter สามารถทนการโจมตีของ Patriot ใน phase 1ได้สบายๆเลยครับ โดยที่เธอนั้นไม่ตาย เพราะว่าตัวเธอนั้นจะไม่มีทางเลือดต่ำกว่า 1 แล้วเมื่อหมด skill เธอก็จะถูก stun นั่นเองครับผม ตัว Specter ครับจะเป็นตัวละครที่เก่ามากแล้วนะครับ อยู่เกมมานานมาก แต่ก็พูดได้อย่างเต็มปากใช่ไหมครับว่าตัวเธอนั้นมีความเก่งที่ยังสามารถนำมาใช้ในยุคสมัยนี้ได้อยู่พอสมควร เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ใช้ดีด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัวเลื่อยตัวอื่นนะครับ แต่ก็ยังมองว่าตัวเธอนั้นยังสามารถใช้งานจริงได้อยู่ครับผม ก็มาถึงช่วงพูดคุยท้ายคลิปแล้วเนาะ ก็สวัสดีครับ ผม Yimwan เป็นไงบ้างครับทุกคน สนุกกันไหมเอ่ยดูคลิปนี้ ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ที่ได้มาติดตามช่องผมในตอนนี้ ก็นี่ก็จะพยายามตั้งใจทำคลิปให้ออกมาดียิ่งขึ้นนะครับ คือถ้าในส่วนไหนที่คุณผู้ชมมองว่ายังไม่ดีพอนะครับ สามารถบอกมาได้นะครับ ผมจะพยายามครับปรับปรุงตัวเองครับทำคอนเทนต์ให้มันดีขึ้นยิ่งกว่านี้ครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นคลิปที่ 3 ของซีรีส์ Abyssal Hunter ของผมแล้วเนาะก็เป็นการอย่างที่บอกเป็นการทำต่อยอดต่อจากของอันนั้นแหละAbyssal Hunter Team ตัวนี้ก็เป็นทางด้านของ Specter เนาะ Specter เนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่กับผมมานานมากแล้วแหละ เป็นหนึ่งในตัวชอบของผมเลยในยุคแรกๆ เพราะว่าด้วยความที่มี skill ทำให้ไม่ตายเนี่ยทำให้ผมรู้สึกชอบมากๆเลย มันดูเท่ดีในมุมมองผม ผมก็เลย ยังคงใช้ตัวเธอมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ อาจจะไม่ได้ใช้ในทีมหลักใช้แค่ในทีม Abyssal Hunter แต่ผมก็ยังมองว่าตัวเธอนั้นก็ยังคงเก่ง อาจจะไม่เก่งสู้เบรดหรือ กาเดียใช่ไหมกาเดียหรือกราเวสักอย่างนั่นแหละ คืออาจจะไม่ได้เก่งสู้ตัวเลื่อย gen ใหม่ แต่ผมก็ยังมองว่าตัวเธอนั้นยังเป็นมิตรกับตัวของผู้เล่นในยุคสมัยนี้ได้เช่นกันครับ ต่อให้เป็นผู้เล่นมาเล่นใหม่ก็ยังสามารถใช้งานตัวเธอได้อย่างดี เพราะว่า skill ของเธอนั้นแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เหมือนสกาดิไม่มีผิดเลยก็คือแบบเน้น buff เน้นทำ damage ก็มันเป็นตัวละคร gen แรกอะไม่มีอะไรมาก นะ โอเคก็ หมดเรื่องจะพูดละก็ต้องขอกล่าวขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่มาติดตามผลงานของผมมาดูช่องของผมผมขอบคุณจากใจจริงเลยครับ จะพยายามทำคอนเทนต์ให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำข้อมูลเกี่ยวกับเกมอื่นๆที่น่าจะเพิ่มมาในอนาคตครับ ขอบคุณครับ